คลิปนี้ทำให้ช่วยทุกคนความแข็งแรงหัวไหล่นะครับ มาฝึกโยคะได้เลยด้วยกัน หมุนหัวไหล่ก่อนประมาณ 1 นาทีนะครับ หายใจเข้าออกปกตินะครับ ตลอด โอเค หลังจากนั้นหมุนกลับมาด้วยนะครับ โอเค ต่อไปนะ ต่อไป interlock your fingers behind ทำแบบนี้เลยนะครับ เปิดหน้าอกดูข้างบน หายใจเข้าออกปกตินะครับ โอเค วิธีนี้พิเศษมากเลย หายใจเข้ายกแขนขึ้น โอเค ค่อยๆ ค่อยๆ เก็บหน้าท้องทำช้าๆเลยนะครับ นี่ทำช้าๆเลย ค่อยๆไป ใครมีปวดหลัง โอเค ทำแบบนี้นะครับ ไปเรียนปวดหลังวิดีโอได้เลยนะ โอเค ทำแบบนี้เลย หายใจเข้าออกปกตินะ และค่อยๆไปข้างหน้า กุรุนมัสการอาสนะ เก็บ ช้าๆ ช้าๆ go down นะครับ วางวางวาง ช้าๆ ช้าๆ โอเค วางแล้ว Cobra pose ภุจังกาสนะ โอเค ค่อยๆกลับมา และไปบาลาสนะนะ ทำได้เลยประมาณ 20 ครั้งนะครับ สอง Cobra go down and บาลาสนะ 20 ครั้งนะครับ ทำได้เลยช้าๆ ถ้ารู้สึก 7 ครั้ง 5 ครั้ง รู้สึกเหนื่อย ก็พักผ่อนได้ตลอดนะ ใช่ กลับมานะครับ โอเค ถ้ารู้สึกเหนื่อยมาก relax your wrist, relax your hand พักผ่อนมือนะครับ ช้าๆ ทำได้เลย วิธีนี้ทำให้ความแข็งแรงหัวไหล่และ strong มากเลยนะครับ แน่นอน ฝึกโยคะทุกวันได้เลย
ผมแนะนำว่าต้องกินตรีผลาบูสเตอร์ด้วยนะครับ คุณจะร่างกายแข็งแรง แอดไลน์สั่งได้เลยนะครับ